กลับมาต่อนะครับ บทที่ สาม แล้วนะครับ passé composé นะครับ ความสำคัญของ passé composé คืออะไร ภาษาอังกฤษ passé composé ก็คือ past นั่นแหละ ก็คืออดีตนะครับ ก็ถ้าเราจะบอกเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับอดีต เราก็ต้องใช้อ่า tense ที่มันเป็นอดีตนะครับ ภาษาฝรั่งเศสมันไม่เหมือนภาษาไทยเนาะ มันภาษาฝรั่งเศสกับภาษาอังกฤษมันคล้ายกันในแง่ที่ว่า ภาษาไทยบอกฉันไปกินข้าวเมื่อวานใช่ป่ะครับ ไปก็เหมือนเดิม มีแค่คำว่าเมื่อวานเข้ามา แต่ภาษาฝรั่งเศสไม่ได้ เราจะต้องเปลี่ยนคำว่าไปเป็นรูปแบบในอดีตนะครับ ดังนั้นความสำคัญของการเรียน passé composé ก็คือ เราจะสามารถพูดสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้เนาะ เวลาเราไปสอบ A สอง หรือ B หนึ่ง เนี่ยแน่นอนนะครับ มันจะมี text ที่เราต้องอ่านที่มันจะต้องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอดีต หรือใน production orale นะครับ ในการพูดเวลาเราสอบเนี่ยเขาอาจจะบอกให้เราเล่าเรื่องราวในอดีต ดังนั้นเราต้องใช้อดีตให้เป็น เป็น เป็นและถูกนะครับ disclaimer ก่อนเริ่มวิดีโออีกแล้วกัน นี่เป็น project เป็น passion project ของผมนะครับที่ในฐานะที่เรียนภาษาฝรั่งเศสผ่านมาทุกระดับแล้ว แล้วก็คิดว่าจะไม่ได้ใช้ภาษาฝรั่งเศสแล้ว จึงอยากจะทำวิดีโอเพื่อให้ความรู้กับสาธารณะนะครับ ปูพื้นฐานภาษาฝรั่งเศสเพื่อที่ว่าคุณจะนำไปต่อยอด แล้วก็สอบทุกอย่างที่อยากจะสอบให้ผ่านนะครับ ใช้ประโยชน์จากภาษานี้เนาะ ในฐานะที่คิดว่าจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากภาษานี้เท่าไหร่แล้ว <laughs> อ่าโอเค ทีนี้เนี่ย past ในภาษาฝรั่งเศสนะครับทำง่ายๆเลยมี สอง แบบคือแบบใช้ verb avoir แล้วก็ être ตามด้วย pp อ่ะ pp คืออะไร pp คือ participe passé นะครับ ไม่ต้องไปจำชื่อมัน ให้จำแค่ว่า pp แล้วกัน อ่ะ pp participe passé คืออะไร คิดง่ายๆว่าเหมือน verb สาม ภาษาอังกฤษอะยกตัวอย่างเช่น I have done my homework นะครับ done ตรงเนี้ย do did done นึกออกใช่ไหม ภาษาอังกฤษอะเออ verb ช่อง หนึ่ง verb ช่อง สอง verb ช่อง สาม I have done my homework แปลว่าฉันทำการบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมครับ done ในหน้าที่นี้เนี่ย หน้าที่เหมือนกันเลยมันคือ pp ดังนั้นจำง่ายๆว่า pp คืออะไร คือ verb ช่อง สาม ในภาษาอังกฤษ นี่คือวิธีที่ผมใช้จำนะ สมัยตอนเด็กๆแล้วมันทำให้ทุกอย่างเรียนเร็วมาก ดังนั้นก็เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าเราเอามาใช้ในเป็น past อะก็เช่น นี่ไง avoir ก็คือ have has ถูกไหมเออ verb ช่อง สาม ก็คือ done ใช่ไหมก็คือ I have done my homework ก็แปลว่าฉันทำการบ้านเสร็จแล้ว เออ เนี่ยโครงสร้างมันง่ายมากเลยนะครับ มันเหมือนภาษาอังกฤษเลย เหมือน present perfect ภาษาอังกฤษนั่นแหละ อ่ะ ทีนี้เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เวลาเราใช้ past เนี่ย มันจะใช้ avoir บวก pp หรือ verb ช่อง สาม ของเรา อีก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ที่คนเริ่มเรียนใหม่จะปวดหัว เพราะว่ามันเป็นข้อยกเว้น เราจะไม่ใช้ avoir เราจะใช้ être แต่ผมมีเทคนิคในการจำ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนในวิดีโอนี้แหละ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเรามาเรียนกันก่อนว่า verb ธรรมดาเนี่ย เราจะเปลี่ยนให้มันเป็น pp หรือ verb ช่อง สาม ของเรายังไงนะครับ กลุ่มแรก er ก็เปลี่ยนเป็น e เช่น donner แบบ er ใช่ไหมก็เป็น donné แบบนี้ finir I finir er ก็เป็น e ตัวเดียว fini แบบนี้ re vendre ก็เป็น vendu นะครับ กลุ่ม สาม เติม u เข้ามาแค่นั้น แค่นี้เลยง่ายมาก และอันนี้คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ใช้จริง อืม เก้าสิบห้า เลยด้วยซ้ำอืม เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า เพราะคำที่เหลือก็จะเป็นคำกลุ่ม irrégulier ใช่ไหมครับ กลุ่มไม่ปกติ เออ ที่เราเรียนกันมาตอนชั่วโมงแรกนั่นแหละ แต่ว่าเราจะไม่โฟกัสนะครับ เราจะโฟกัสที่ verbe ปกติเนี่ยแหละ เออ ให้เป็น P P มันทำยังไง ก็ทำแบบนี้แหละครับ donner fini vendu วิธีจำ ประโยคตัวอย่างเช่น อ่า j'ai mangé une pomme ฉันกิน I ate an apple ภาษาอังกฤษก็ยังเป็น verb สองใช่ไหม I ate an apple ฉันกินปอมใช่ไหมครับ Tu as fini tes devoirs เธอทำการบ้านเสร็จแล้ว เขาทำการบ้านเสร็จแล้วใช่ไหมครับ finish ก็เป็น finish ed อย่างเงี้ย เก็ตปะเอ่อ devoir คือแปลว่าการบ้านเนาะ เออ ภาษาอังกฤษคืออะไร homework ใช่ไหมครับ อืม Nous avons vendu la voiture นะครับ เราขายรถไปแล้วนะครับ Nous avons vendu ว่า we sold ใช่ไหมครับ จาก sell ก็เป็น sold ใช่ไหมครับ the car นะครับ We sold the car. Nous avons vendu la voiture เพราะว่าอันนี้มาจากอะไร vendre vendre ก็แค่ตัด r e ออกก็ใส่ u เข้าไปก็เป็น vendu ถ้าเป็น attend ล่ะ ก็เป็น attendu รอใช่ไหม เมื่อกี้ที่เราเรียนกันมา อ่า perdre ที่แปลว่า lose ที่แปลว่าหายหรือหลงทาง แล้วก็ใช้คำว่า perdu เนี่ย เช่นผมจะบอกว่า ฉันทำสมุดฉันหาย j'ai perdu อ่า เอาคอมแล้วกัน ไม่ไม่สมุด mon ordinateur เห็นปะ ง่ายมากเลย ฉันทำคอมพิวเตอร์ฉันหาย อีกคำหนึ่งที่เราเรียนกันมาตอนข้างบนคือคำว่าอะไรครับ répondre ที่แปลว่าโต้ตอบ การตอบใช่ไหม reply ก็เป็น répondu ดังนั้นถ้าผมจะบอกว่าฉันตอบลูกค้า อ่ะ ผมก็จะบอกว่า j'ai déjà déjà แปลว่า already แปลว่าแล้ว répondu à à แปลว่า to นะครับ I reply to mes clients อืมฉันตอบ อ่า ลูกค้าฉันแล้ว อืม ง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเป็น avoir ซึ่งส่วนใหญ่ก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละ แต่ความยากมันจะอยู่ในกลุ่มนี้ครับ ซึ่ง อ่าอาจจะต้องใช้พลังงานนิดนึงในการจำแต่ไม่ยากขนาดนั้นนะ ก็คือกลุ่มที่ต้องใช้ être เราจะไม่ใช้ avoir แล้วนะ เราจะใช้ être ในการทำเป็นอ่า เป็นอดีต être บวก pp หรือ verb ช่องสามเรานี่แหละที่เราเรียนมา ซึ่งถ้าเราใช้ être แล้วมันจะต้องมีการ accord เกิดขึ้น การ accord คืออะไรก็คือการผันตามเพศและจำนวน เพศหญิงเราใส่ e เพิ่มหนึ่งตัว จำนวนมากกว่าหนึ่งเราใส่ s หนึ่งตัวนะครับ อะไรบ้างที่ใช้กับ être verb ขั้นบันไดนั่นเองอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เอ่อเหมือนตอนที่เริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสใหม่ๆมีคนเคยพูดถึงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดและผมก็มาใช้เองเป็นเทคนิคของตัวเอง ก็คือ verb ขั้นบันไดคืออะไร นี่คือทั้งหมดเลยนะ ที่ต้องใช้กับ être แต่เราจะจำเป็นบันได อ่ะ เรามาลองทำด้วยกัน เขียนรูปเป็นบันได ตึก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 ขึ้นลงอย่างนี้ แล้วก็มีบ้านข้างบน อืม ตัวแรกนะครับคือ naître เกิด ฉันเกิด คำนี้ก็จะใช้กับ être ใช่ไหม ฉันเกิดแล้วฉันก็ต้องขึ้นไป ฉันจะต้องใช้ aller อืม การเดินขึ้นไปเนี่ย มันก็คือต้องใช้คำว่า monter monter แปลว่าขึ้น คำนี้เราใช้คำเขาเรียกว่า être หมดเลยนะ ถ้าเราจะเป็น อ่า ถ้าเราจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น passé composé เนาะ เป็นอดีต อืม เฮ้ย ขึ้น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 ไปปุ๊บ อ่า ไปถึงแล้ว ถึงข้างบน เราใช้คำว่า arriver อยู่ข้างบน อยู่ในบ้านซะหน่อย เราจะใช้ rester ที่แปลว่า stay ใช่ไหมครับ แปลว่าอยู่ข้างบนหน่อย สักหน่อย ออกมาละ <laughs> เอ่อ partir แล้วก็ sortir partir แปลว่า leave ใช่ไหม ออกมา sortir แปลว่า go out ออกมาจากบ้านแล้ว ลงมา descendre descendre แปลว่าอะไร go down ใครไม่ทันก็ rewatch วิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องห่วง อ๋อ อีกอย่างหนึ่งคือก่อนจะเข้าบ้านเราต้องเดินเข้าบ้านก่อน ก็เลยใช้คำว่า entrer เออ entrer เสร็จปุ๊บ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  ลงมา อุ๊ย ล้ม <laughs> tomber tomber แปลว่า fall นะ แปลว่าล้ม นะครับ อ่า จากนั้นเราจะกลับลงมาถึงพื้นแล้วคือ retourner return และยังไงดี อ่า ตาย mourir ร่วงลงมาข้างล่าง ตาย mourir คือตาย คือ die อืม ดังนั้นนี่คือบันไดครับ verb ที่ทุกอย่างจะต้องใช้ être มีอะไรบ้าง ฉันเกิด ฉันไป ฉันขึ้น ฉันมาถึงแล้ว ฉันเข้าไป ถึงแล้วอยู่ซะหน่อย rester ออกไป partir sortir ออกมาแล้วเดินลงมา descendre ลงมาล้ม ล้ม fell นะครับ tomber จะลุกขึ้นมาเพื่อกลับไปที่ไปข้างบน retourner อยากกลับอะ เออ แต่ล้มอีกทีก็เลยลงมา mourir ตาย นี่คือวิธีจำคำพวกนี้เราจะใช้ être หมดเลย แล้วสังเกตฝั่งซ้ายนะครับ เห็นไหมผมมีในวงเล็บตัว e ไว้ให้ แปลว่าถ้า ผู้หญิงทำเราก็จะใส่ตัว e เพิ่ม ยกตัวอย่างเช่น she came อ่ะ she came ภาษาอังกฤษคือเขามาแล้วใช่ไหม ผู้หญิงคนนี้มาแล้ว เราก็จะใช้คำว่า elle est venue เติม e ลงไป เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นผู้หญิงไง อืม สมมุติผมจะบอกว่า พวกเรามาถึงแล้ว nous sommes arrivés ปาบ ใส่ s เพราะว่า nous เป็น we ไง พวกเรามีหลายคน เห็น verb อะจะต้องมีการ accord มีการผันตามและ ถ้าเผื่อมันเป็น être นะ avoir ไม่ต้องไปสนใจมัน อ่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งใช้คำว่าอะไรดี อ่ะ je suis né อย่างเงี้ย อ่ะ ฉันเกิด ถ้าฉันเป็นผู้ชายแล้วก็ né แบบนี้ ถ้าคนเนี้ยเป็นผู้หญิงก็ elle est née à Bangkok เขาเขาเกิดที่กรุงเทพ ถ้าเราจะบอกว่า พวกคุณ ล้มเหรอเมื่อกี้ vous êtes tombé ทีนี้พวกคุณเป็นกับเป็นผู้หญิงเยอะก็เป็นผู้หญิงก็เติม e ไปอีกตัวหนึ่ง แล้วมีหลายคนก็ s ไปอีกตัวหนึ่ง vous êtes tombé พวกเธอล้มเหรอ อ่า พวกเขาอะไรดี <laughs> มีอะไรอีก อ่า เออเขาเดินลงมาจากภูเขา เนาะ they walked ใช่ไหมครับ down from the mountain สมมุตินะ walk เติม ed ใช่ไหมเป็นอดีต ก็ ils sont être นะ descendus de la montagne พวกเขาเดินลงมาจากภูเขา เพราะว่าพวกเขาเป็นผู้ชายหลายคน descendu จึงเติม s นี่แหละคือ point ทุกอย่างนะครับ ที่เราพูดกันมาถึงตอนนี้ อันเนี้ยมันมี verb อยู่แค่เท่าไหร่เองอะ ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ตัวเนาะ ลองไปนับกันดู แต่มีแค่นี้แหละที่เราต้องใช้ être แล้วต้อง accord ที่เหลือภาษาฝรั่งเศสอีกเป็นร้อยๆพันๆคำถ้าเราเรียนจริงๆ ก็จะได้อยู่ในกลุ่มนี้ avoir participe passé ซึ่งอันนี้ไม่ไม่ต้องผันตามเพศนะ เออ avoir ไม่ต้องผันตามเพศ ไม่ต้องผันตามจำนวน มีแค่ être ที่ต้องผัน ดังนั้นเทคนิคเลยนะครับ ถ้ามันจำยากเวลาเราสอบพูด เราจะต้องใช้ verbe พวกนี้ไหม ไม่จำเป็น <laughs> เราก็ใช้ verbe อีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่เหลือ เวลาเราเลือกที่จะพูดเลือกที่จะเขียนเพื่อให้มั่นใจใช่ไหมครับ อ่าอีกคำหนึ่งที่ผมอ่าไม่ได้พูดเมื่อกี้นะครับคือคำว่า de- devenir นะครับ ที่แปลว่า become เนาะที่แปลว่ากลายเป็นนะครับอ่าแต่ว่าก็ก็แปลว่ากลายเป็น เช่น je suis อะไรดีอะ devenu um, heureux I became happy ฉันกลายเป็นคน happy อืม ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้า je เป็นผู้หญิงก็แค่ devenu ก็แค่เติม e เข้าไป ถ้าเราเป็นผู้หญิง อีกอย่างหนึ่ง point ที่จะสื่อก็คือว่า เวลาเราพูดเนี่ย สังเกตไหม ต่อให้เราเติม e เข้าไปอีกตัวหนึ่งเติม s เข้าไปอีกตัวหนึ่งมันก็อ่านว่า tomber เหมือนเดิม เพราะนั้นเวลาเราพูดอะเราไม่มี accord นะ je suis tombé je suis descendu je ils sont descendus ils sont nés นะครับ elle est née นะครับ จะ je suis né ฉันเป็นผู้ชายหรือ elle est née ก็อ่านว่า né เหมือนกันเป๊ะๆ ดังนั้นการพูดเราอาจจะไม่ได้คิดเยอะ แต่การเขียนเราจะคิดเยอะนี่แหละก็ครับ ก็คือ character ของภาษาฝรั่งเศส มันไม่เหมือนภาษาอังกฤษเนาะคือถ้าเติม ed ภาษาอังกฤษก็จะ I walked เนาะชัดเจนแต่ภาษาฝรั่งเศสไม่มีนะครับอืมดังนั้นพูดอาจจะง่ายกว่า แต่เขียนจะยากกว่า นี่คือ character ของภาษาฝรั่งเศสนะครับ เราลงมาเลยอ่ะยกตัวอย่างเช่น je me suis levé tôt ce matin อ่ะฉันตื่นเช้ามากเช้านี้ tôt แปลว่า early เราจะใช้ être กับ verbe pronominal ด้วยนะครับ être นอกจากเราจะใช้กับไอ้กลุ่มบันไดแล้ว ถ้าเป็น pronominal เราก็ต้องใช้ être เหมือนกัน เราจะไม่ใช้คำว่า je m'ai levé นึกออกใช่ไหม tôt ce matin ไม่ได้ ภาษาฝรั่งเศสบอกถ้าเป็น pronominal แกต้องเป็น être อันนั้นก็เลยกลายเป็น je me suis ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็น être ปุ๊บ เราต้องดูเพศดูจำนวนด้วย ถ้า je เป็นผู้หญิง levé ก็ต้องมี e อีกตัวหนึ่ง get ปะอ่าอันนั้น tu t'es lavé tes mains avant de manger คุณล้างมือคุณก่อนอับกินข้าวใช่ไหม เป็นภาษาในพูดถึงเรื่องในอดีต เพราะว่า tu te laves ใช่ไหมครับ โดยปกตินะมันเป็นแบบนี้ ทีนี้เราจะทำให้มันเป็นอดีต เราก็เลยเติม Tu es ลงไปใช่ไหมครับ lave ก็เป็น lavé แบบนี้ แต่ทีนี้สระมันชนกัน e กับ e ชนกันก็เลยกลายเป็น tu t'es lavé tes mains avant de manger นะครับ Elle s'est habillée rapidement นะครับ habillée เห็นไหมเติม e เข้าไปอีกตัวหนึ่ง มาจากคำว่าอะไรคำนี้ Elle s'habille แปลว่าแต่งตัวใช่ไหม เขาแต่งตัว ดังนั้นเราก็ต้องเป็น se แล้วก็ est habillé ถูกไหม ถ้าเป็นอดีตเติม e ไปอีกตัวหนึ่ง เพราะเป็นผู้หญิง e e ชนกัน ภาษาฝรั่งเศสบอกไม่ได้ ฉันออกเสียงสระที่ชนกันไม่ได้ se est จึงเปลี่ยนเป็น s'est habillé นั่นเองนะครับ อ่ะ ถัดมา nous nous sommes promenés au parc นะครับ เราเดินเล่นใน parc เนาะ ก็เอา sommes เข้ามาแล้วก็ promener เติม s เพราะ nous เป็นหลายคน Vous vous êtes couché tard hier soir นะครับ เราเนี่ยนอนดึกมากเมื่อคืน se coucher แปลว่านอนดึกนอนใช่ไหม ก็เอาเติม vous เข้ามาแล้วก็เติม être เข้ามา ทีนี้ vous เนี่ยพูดถึงคนหลายคนถูกไหมครับ ก็เลยเติม s oops Ils se sont amusés à la fête นะครับ พวกเขา enjoyed at the festival at the party fête ก็คืออืมแปลว่าอะไรนะ party อืม Ils se sont amusés นะครับ เพราะมาจากคำว่า ils s'amusent ใช่ไหมอืมแล้วก็แยกออกมา se sont amuse ก็เปลี่ยนเป็น amusés ทีนี้ ils มันมีหลายคนก็เติม s เข้าไปอีกตัวหนึ่ง ความวุ่นวายในการเขียนภาษาฝรั่งเศสมันก็จะประมาณนี้แหละครับ ลองมาหัดเขียนเล่นๆกันนะครับ ก่อนขึ้นบทหน้า อืม Je จุดๆ à l'école à huit heures ฉันถึงโรงเรียนตอนแปดโมงเช้าเป็นอดีต เราจะใช้คำว่าอะไร คำว่าถึงคือคำว่า arriver อ่ะ ติ๊กตอกติ๊กตอกลองคิดดู Je suis arrivé ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็เติม e เข้าไปเพิ่ม ถ้าคนพูดเป็นผู้หญิงเนาะ Je suis arrivé เพราะว่าตัว s กับตัว r มันชนกันก็ Je suis arrivé à l'école à huit heures ตัดมานะครับ Je elle จุดจุดจุด les mains เขา washed อ่ะเขาล้างมือ ด้วยตัวเองมาจาก verb se laver ติ๊กตอกติ๊กตอก pause วิดีโอลองหัดเขียนดู Elle s'est lavé les mains นะครับอ่าถูกไหมถูกไหม มาจากคำว่าอะไร elle se lave ก่อนใช่ไหมเป็น présent ทีนี้เราเติม e ลงไปเป็นอดีตเป็น être ใช่ไหม lave เปลี่ยนเป็น lavé เป็นเพศหญิงเติม e อีกตัวหนึ่ง se e ชนกันก็เลยกลายเป็น s'est elle s'est lavée Nous อืม อ่ะ เราทำการบ้านเสร็จ เราใช้คำว่า nous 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 fini อ่ะ finir เราทำการบ้านเสร็จ ติ๊กตอกติ๊กตอกใช้คำว่าอะไรครับ finir ต้องใช้ être ไหม ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใน verbe ขั้นบันไดใช่ไหม แล้วก็ nous avons ใช้ verbe avoir ปกติเลย fini nos devoirs il จุดจุดจุด tard เขามาถึงช้า เขามาถึงสาย tard แปลว่าสาย late tard หรือ en retard นะครับ แปลว่ามา late มาช้า แต่ว่าจริงๆ tard ตรงนี้น่าจะแปลว่า late ในแง่ที่ว่าดึก It's late at night นะภาษาอังกฤษก็เหมือนกัน late มีทั้งความหมายแปลว่าช้า มีทั้งความหมายแปลว่าดึกใช่ไหมครับ Il เขามาถึงช้า อ่ะ pause วิดีโอลองคิดดู arriver อยู่ในขั้นบันไดไหม อยู่ ใช่ไหมครับ เพราะว่าขึ้นขึ้นขึ้นไปถึงบ้านใช่ไหม ดังนั้นเป็น être ils sont arrivés ปุ๊บ ils เป็นพหูพจน์ ก็ต้องเติม s ils sont arrivés tard นะครับ มันมี essentially เนี่ยตามพื้นฐานแล้วการทำ passé composé มันมีแค่นี้แหละ น้องจะไป บี วัน บี สอง มันก็ต้องเริ่มจากพื้นฐานตรงนี้ก่อน ไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูจนกว่าจะเข้าใจ มันมีแค่นี้จริงๆครับ บทหน้าจะเป็นบทที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นบทเรื่องกรรม เราไปต่อกันเลย